ถ้าเราทำมันได้นะ มันจะเกิดการเปลี่ยนแปลงในชีวิตเรา ผมจำแบบนี้นะ ผมก็เลยมาเจองานธุรกิจประกัน เอาจริงๆถามท่านว่าจริงธุรกิจประกันยากไหมครับ ยากไหม
อ่า
เอาจริงๆอะยากไหม
โคตรยาก
ยาก เอาจริงยากมากต้องแบบนี้นะ มันมีเหตุผลเพราะว่ามันจ่ายเราคุ้มค่า ต้องบอกท่านแบบนี้ เพราะฉะนั้นท่านที่คิดว่าจะมาทำเล่นเล่นสบายสบาย อันนี้แนะนำว่าท่านน่าจะมาผิดงานละ นี่เรื่องจริงนะ เอาเราบอกกันแบบพี่น้องนะ ผมก็แนะนำว่าถ้ายังไม่สอบก็ไม่ต้องสอบหรอก จริงๆ ไปซื้อประกันแล้วก็ไปแนะนำคนดีกว่า อันนี้เราพูดเรื่องจริงนะ เพราะว่างานนี้มันจำเป็นต้องใช้พลังกายพลังใจ โอ้ใช้พลังมหาศาล แล้วท่านต้องเป็นคนที่แบบมีแรงบันดาลใจอยู่ในตัว มีแรง drive ที่จะแบบ ถ้าบอกคิดว่าจะอยู่ไปวันๆ ไม่ได้คิดอะไร อยู่ไปเรื่อยๆ แบบเนี้ย อันนี้ไม่เหมาะ ไม่เหมาะนะ อันนี้พูดจริงๆนะ เพราะฉะนั้นท่านก็อย่าเข้ามาเสียหน่วยเขาเสียเครือเขาอะไรอย่างเงี้ยนะเอาไหม คือนะลำบากอันนี้ก็ไปเถอะ ไปไหนก็ไปนะ ไปทำอะไรก็ได้ ข้างล่างมีให้เลือก มีให้เลือก มันก็จะมีสารพัดอะ แอมเวย์ นูสกิน กิฟฟารีน มิทิน ส้นตีนอะไรก็มีเยอะแยะไปหมดอะนะก็ไปเลือกเอา เลือกเอาได้นะ แต่ว่าคือต้องบอกว่าด้วย ด้วยเนื้องานเนี่ย มันเป็นงานที่มีคุณค่านะ แต่ว่าด้วยรายละเอียดมันยากนะ อันนี้แต่มันยากแต่มันเป็นไปได้นะ เพราะเราเจอคนสำเร็จธุรกิจประกันเยอะแยะเนาะ อันนี้บอกท่านจริงๆแบบนี้นะครับ ท่านจะได้เตรียมตัวว่ารับมือว่าเฮ้ยเรากำลังทำงานที่มันสามารถจะเปลี่ยนชีวิตเราได้ เพราะฉะนั้นงานที่เลี้ยงชีวิตกับงานที่เปลี่ยนชีวิตเนี่ย จริงๆแล้วถ้าจะไม่มีเป้าหมายอะไรท่านทำงานแค่เลี้ยงชีวิตเราก็อยู่ได้ นึกออกไหม เพราะคนปรับตัวได้ตอนผมเงินเดือน สามพัน ผมก็อยู่ได้ ผมก็นั่งรถเมล์ใช้เงินประหยัดหน่อยเงินเดือน สามพัน ตอนเป็นเด็กเสิร์ฟ เพราะเราว่าคนพอขยับมาเงินเดือน สองหมื่น อยู่ได้ไหม มันก็จะอยู่ได้แบบคนเงินเดือน สองหมื่น พอมีเงินเดือน ห้าหมื่น มันก็อยู่แบบคนเงินเดือน ห้าหมื่น พอมีรายได้ สองแสน เราก็อยู่แบบคนมีรายได้ สองแสน พอได้แบบ ห้าแสน ก็อยู่แบบคนมีรายได้ ห้าแสน เพราะฉะนั้นคนปรับตัวได้ แต่ถ้าวันนี้อยากจะเปลี่ยนชีวิต มีใครบางคนรอที่บ้านอยู่ มี สี่ห้า ชีวิตรอดูว่าวันหนึ่งเราจะสำเร็จ เรามีเป้าหมายบางอย่าง อยากจะแบบเหมือนพี่จิดาภาแบบนี้ มีเป้าหมายบางอย่าง อันนั้นน่ะมันจะเป็นแรง drive ทำให้เราทุ่มเททำงาน แล้วมันสามารถจะไม่เปลี่ยนชีวิตเรา มันเปลี่ยนชีวิตคนรอบข้างด้วย เพราะฉะนั้นงานนี้เหมาะนะครับ เอาละ ผมก็จะบอกท่านว่าไม่มีใครเนี่ยเกิดมาพร้อมคุณสมบัติ ทุกคนล้วนแต่เรียนรู้แล้วก็ต้องพัฒนา เขาบอกว่าพรสวรรค์เนี่ยมี หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เกิดจากความพยายาม เพราะฉะนั้นจงบอกตัวเองแบบนี้นะครับ ถ้าปีที่แล้วเรายังไม่ถึงเป้าหมาย หรือ สิบ เดือนที่ผ่านมายังไม่ถึงเป้าหมาย อย่าโทษที่ความสามารถ ให้ไปโทษที่ความพยายาม ถ้าสิบเดือนผ่านมายังไม่ถึงเป้าหมาย อย่าไปโทษที่ความสามารถ ไม่ใช่เป็นเพราะเราไม่มีความสามารถ ไม่ใช่เป็นเพราะเราขายรายใหญ่ไม่ได้ ไม่ได้เป็นเพราะเราทำจำนวนรายไม่ได้ เราพยายามน้อยเกินไป เพราะฉะนั้น หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของคนที่สำเร็จเกิดจากพรสวรรค์ แต่ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ล้วนแล้วแต่เกิดจากความพยายาม ถ้าเราไปถามรุ่นพี่ ถามวิทยากรทุกท่านก็จะพบว่า เฮ้ย กูไม่ได้เกิดมาเป็นแบบนี้ แต่เราเรียนรู้พัฒนา หาโอกาสจะเป็นแบบนี้ มันไม่ได้ born to be อ่ะ มัน learn to be ต่อไปนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเราไปดูนะครับ ผมอยากจะให้ท่าน สิ้นปีนี้ อยากให้ท่านตั้งเป้าที่ เอ็ม ดี อาร์ ที เอ็ม ดี อาร์ ที เหตุผลเพราะว่า ถ้าไม่ต้องแข่งกับใครนะ เอาแค่แข่งกับตัวเองนะ เก็บเบี้ยประกันสักปีละสามล้าน ตอนนี้ผ่านไปแล้วสิบเดือนถูกไหม สิบเดือน งานนี้ไม่ใช่บัญญัติไตรยางศ์ ท่านสบายใจได้ว่า ผ่านมาสิบเดือนพี่หนูเก็บเบี้ยได้สองแสน อีกสองล้านแปดจะเกิดขึ้น เกิดขึ้นแน่นอน เพราะเราพบว่าคนส่วนใหญ่มาทำงานสองเดือนนี้ถูกไหม คนส่วนใหญ่ทำงานสองเดือนนี้ เพราะฉะนั้นตัวแทนที่สิงคโปร์ฮ่องกง หรือแม้แต่ที่อเมริกามาเจอตัวแทนประเทศไทยนี่ร้องไห้กลับไปเลยนึกออกไหม เขาทำงานสิบเดือนพักสองเดือน เราพักสิบเดือนทำงานสองเดือน ตัวเลขดีกว่ามันอีกนึกออกไหม ปรบมือให้เราหน่อยเนี่ย เพราะฉะนั้นจากนี้ไปตื่นเถิดพี่น้อง ตื่นเถิด ตื่นเถิด ตื่นขึ้นมา ท่านรู้ไหม ปีแรกผมมาเป็นตัวแทนนะ เดือนแรกขายประกันได้สามล้าน เดือนสองขายประกันได้สองล้าน เดือนสามขายประกันได้หนึ่งล้าน แกกิจการเจริญลง เจริญลงไปเรื่อยนะ เดือนที่สี่ขายประกันไม่ได้ละ ตอนนั้นอายุยี่สิบอะ อายุยี่สิบอะ ตลาดก็ไม่มี แล้วรู้จักคนเจ็ดคนในกรุงเทพนะ หมดเจ็ดคนไม่รู้จะไปเจอใครละ เดือนที่ห้าขายไม่ได้ เดือนที่หกยังขายไม่ได้ ตอนนั้นผลงานสม่ำเสมอ เพราะว่าเจ็ด แปด เก้า ยังขายประกันไม่ได้ หกเดือน ขายไม่ได้สักราย ผ่านมาสามเดือนขายได้หกราย เก้าเดือนเต็มในปี สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า ผมขายประกันได้หกราย หกเดือนเต็มขายไม่ได้ ท่านนึกดูสิ จะอยู่ก็ไม่สบาย จะตายก็ไม่สะดวก นึกออกไหม กูจะยังไงดีโว้ยชีวิตกูจะอยู่ดีไปดีโว้ยอย่างเงี้ย ก็ทัศนคติไม่ค่อยดีหรอก เวลาเห็นอย่างเงี้ย แชมป์ขึ้นมารับถ้วยนะ ผมก็จะรู้สึกแบบปรบมือเป็นเกียรติ แต่ในใจก็ยังมีอคตินึกออกไหม แชมป์จำนวนเบี้ย เราก็จะปรบมือ เอางี้ แชมป์จำนวนเบี้ยปั๊บเราก็นึกในใจเลยว่า ใช่ บ้านมันรวย เพราะว่าตลาดมันดีถูกไหม ลองเรารวยอย่างเขาเราทำได้ไหม ได้ เรามันจนนี่หว่า พอเจอพวกขายจำนวนลายมาดักดานเลยพวกนี้เราก็ปรบมือ ใช่สิ มันจนนี่แรงบันดาลใจมันเลยเยอะใช่ไหม เราไม่จนเท่ามันเราไม่จนเท่ามัน ถ้าเห็นผู้หญิงมาเป็นไงผู้หญิงมารับถ้วยนี่ยิ่งหนักเลยปรบมือ ว่าต้องมีมารยา นี่นี่อันนี้ใครไปเหยียบหางมาจ๊ะ อาจจะขายยี่สิบทีแถมไปทีก็ได้จริงไหม อันนี้นึกในใจนึกในใจนึกในใจนะ ก็ปรบมือไปปรบมือ แต่คนนี้เราเจอแชมป์เนี่ยขึ้นมาสลับหน้ากันมาตุ๊ดเกแต๋วทอมมากันเต็มเลยนะ ตอนนี้เหลือใคร เหลือเราคนเดียวปรบมือเอาสมือบวมเลยปรบไม่ปรบไปอย่างนั้น พี่น้อง เก้าเดือนเต็มขายประกันได้หกรายแต่ผมตัดสินใจจะเปลี่ยนตัวเองนะ แล้วคนเนี่ยสิ่งที่น่ากลัวคืออะไรรู้ไหม คนเนี่ยเฝ้า แต่จะบอกตัวเองว่าฉันจะดีขึ้นฉันจะดีขึ้น คาดหวังว่าทุกอย่างจะดีขึ้นแต่ทำทุกอย่าง
เหมือนเดิม
เหมือนเดิม ไอน์สไตน์บอกเลยว่านี่คือ คนที่ถึงขั้นวิกลจริตนะครับนี่ถึงถึงขั้นวิกลจริตที่บอกตัวเองว่าคาดหวังสิ่งที่แตกต่างแต่ยังคงทำทุกอย่างเหมือนเดิม แล้วเราก็หวังว่าชีวิตจะดีขึ้นชีวิตจะดีขึ้นชีวิตจะดีขึ้นฉันจะติด เอ็ม ดี อาร์ ที แต่ฉันคงยังทำทุกอย่างเหมือนเดิมเหมือนเดิมเหมือนเดิม ผมตัดสินใจเปลี่ยนตัวเองใหม่แบบสามร้อยหกสิบองศาในปีสามเก้า เก้าเดือนขายประกันได้หกรายปีนั้นผมเหลือสามเดือนสุดท้ายท่านเชื่อไหมหลังตัดสินใจเปลี่ยนตัวเองปั๊บปรากฏว่าสามเดือนนั้นผมขายประกันได้ยี่สิบเจ็ดราย ปรบมือก็ได้นะครับ กลายเป็นปีแรกเนี่ยปีแรกเนี่ยผมขายประกันได้สามสิบสามรายแต่มันมาอยู่ในช่วงประมาณสามเดือนสุดท้ายเนี่ย เกือบ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดผ่านมาท่านขายประกันได้แค่หกรายดีไหมครับ ท่านเดินมาถูกทางแล้วเนาะ ถ้าท่านขายประกันติดต่อกันไม่ได้มาหกเดือนท่านมาถูกทางแล้วแปลว่าวันหน้าท่านอาจจะยิ่งใหญ่เติบโตเป็นวิทยากรระดับประเทศเอาไหมอันนี้ถูกต้องนะให้สบายใจได้ว่ามึงเหมือนกูเลยตอนนี้กูยังขายไม่ได้เหมือนกันเนี่ยนะ ท่านรู้ไหม จุดเด่นของคนที่ประสบความสำเร็จคืออะไรรู้ไหม ยังคงทำในขณะที่เราล้มเหลว ยังคงทำในขณะที่เราล้มเหลว ยังคงเชื่อมั่นยังคงเดินหน้าในขณะที่เรายังไม่ประสบความสำเร็จ ท่านไปถามดูเลยทุกคนเป็นแบบนี้ เพราะฉะนั้นตอนนี้ท่านยังไม่ถึงเท่าไหร่แต่ผมอยากจะบอกท่านว่า ไม่ใช่อุปสรรคสำคัญถ้าเราทำเบี้ยประกันสามล้านในปีนี้ ท่านดูนะติด เอ็ม ดี อาร์ ที ห้าปี ห้าปี ท่านจะมีรายได้สิบเจ็ดล้านสี่ ประมาณนี้ อีกครั้งนะครับเก็บเบี้ยประกันสามล้านติดต่อกันห้าปีเก็บเบี้ยประกันเท่าไหร่นะครับ สามล้านห้าปีเท่ากับ
สิบห้าล้าน
สิบห้าล้าน ท่านจะมีรายได้สิบเจ็ดล้านสี่ เก็บเข้ามาสิบห้าล้าน คนขายเนี่ยมีรายได้สิบเจ็ดล้านสี่ หลายคนถามพี่บริษัทไม่เจ๊งเหรอ ผมจะบอกว่าไม่ต้องห่วงเขาห่วงตัวมึงเถอะ ไม่ต้องไปห่วงว่าเขาจะเจ๊งเขาอยู่มานานแล้วเขารวยไปถึงไหนตอนไหนแล้วเอาไปห่วงมึงเถอะจะทำยังไงให้ได้ปีละสามล้านสามล้านสามล้านติดต่อกันแบบนี้ เพราะฉะนั้น ท่านไปถามรุ่นพี่นะครับรายละเอียดเนี่ยว่าพี่มันได้จริงเหรอวะ ผมกล้าการันตีว่ามันได้แบบนี้จริงๆนะยังไม่ต้องไปรวมซูเปอร์เอ็มอีกห้าล้านสิบล้านสิบห้าล้านนะไม่ต้องไปพูดถึงนะเงินรออยู่ประมาณสามสิบล้านแต่ว่าเอาห้าปีเนี้ยเวลาเรามีรายได้ประมาณสิบเจ็ด สิบแปดล้านเนี่ยถ้าว่าชีวิตมันพอเปลี่ยนได้ไหม พอซื้อบ้านสักหลังหนึ่งเนาะพอเก็บเงินให้ลูกได้เรียนหนังสือพออาจจะได้ซื้อรถในฝันสักคันเริ่มต้นเปลี่ยนแปลงชีวิตยกระดับมาตรฐานชีวิต ได้มีโอกาสช่วยเหลือคนรอบข้างแล้วก็เริ่มต้นทำงานอย่างเงี้ยต่อเนื่องไปเราจะพบว่าสิบปียี่สิบปีเอาจริงๆนะนี่พูดเรื่องจริงไม่ได้เอาเงินมาล่อท่านแบบนี้นะแต่ว่าจะบอกว่าผมเจอรุ่นน้องๆที่เขาอยู่ปีสองปีสามปีมันมีรายได้กันเป็นร้อยล้าน รุ่นผมมันอยู่นานใช่ไหมอยู่ตั้งแต่สมัยมีแค่สินค้าเรื่องการประกันชีวิตเนี่ย โอ้กว่าจะไปแตะร้อยล้านเนี่ยใช้เวลาหลายปีแต่เดี๋ยวนี้นะครับสี่ปี ห้าปีมันแตะร้อยล้าน เพราะฉะนั้น ให้ท่านสบายใจว่า ไม่ว่าสิบเดือนที่ผ่านมาท่านตัวเลขเท่าไหร่ นะตัวเลขเท่าไหร่ไม่สำคัญสองเดือนนี้เราจะมุ่งมั่นไปสู่ เอ็ม ดี อาร์ ที เบี้ยประกันสามล้านนะครับ อ่ะ ต่อไปอีกสไลด์นึงนะครับ เรามาดูนิยามของเบี้ยประกันที่อยากให้ท่านเชื่อมั่นในสิ่งที่เราทำเชื่อมั่นในสิ่งที่เราทำนะท่านจะได้กล้าไปเจอคน กล้าไปบอกแม้แต่คนที่เราไม่รู้จักรู้จักญาติพี่น้องเราหรือคนในครอบครัวเพราะจริงๆแล้วการประกันชีวิตคือการที่เราจ่ายเงินก้อนเล็กวันนี้ เพื่อปกป้องเงินก้อนใหญ่ในอนาคต การที่เรายอมจ่ายเงินก้อนเล็กวันนี้เพื่อปกป้องเงินก้อนใหญ่ในอนาคตถ้าคนหนึ่งคนมีรายได้สักสิบล้านเอาเป็นว่ามีรายได้สักแค่ปีละสองล้านนะ เขาอยู่สิบปีเขาจะมีรายได้ยี่สิบล้าน ถ้าเขาอยู่ไม่ถึงอ่ะ เงินยี่สิบล้านที่มันสำคัญต่อครอบครัวมันไปพร้อมกับความสามารถเขา พร้อมกับเวลาที่มันหมดลงของหน้าครอบครัวคนนั้นใครจะจัดการยี่สิบล้านนี้ เท่านี้เขายอมจ่ายเงินก้อนเล็กเพื่อปกป้องเงิน ยี่สิบ ล้านในอนาคตเนี่ยเราเรียกโครงการคุ้มครองค่าความสามารถ เนี่ยคือหลักการของการประกัน อันที่สองเขาบอกว่าเรากำหนดการจ่ายเบี้ยได้แต่เราไม่สามารถกำหนดค่ารักษาพยาบาลได้ แล้วเราก็จะเจอว่าเดี๋ยวนี้ค่ารักษาพยาบาลเนี่ยโอ้โหมหาโหดใช่ไหม ผมเพิ่งไปคุยกับหมอที่โรงพยาบาลกรุงเทพก็พบว่า ทำไมมันเป็นแบบนี้เขาบอกว่าไวรัสจะพัฒนาตัวเองทุกๆหกเดือน ในขณะที่เราก็ต้องพัฒนายาเพื่อมาจัดการเรื่องไวรัสทุกๆหกเดือน ถ้าไวรัสไม่พัฒนาตัวเองไปทุกๆหกเดือนมันจะตาย นึกไปถึงตัวแทนเลยเนาะ เพราะอยู่มาหลายปีชีวิตกูยังเหมือนเดิมเนาะแต่ไม่ยอมตายไม่ยอมตายนะตัวแทนนี่เจ๋งกว่าไวรัสนะ เพราะฉะนั้นขณะไวรัสยังต้องพัฒนาตัวเองทุกๆหกเดือนฝากพวกเราว่าเราจำเป็นมากในฐานะของการเป็นตัวแทนนะ จำเป็นต้องพัฒนาตัวเอง ทำให้ค่ารักษาพยาบาลสูงขึ้นเครื่องมือต่างๆที่เราซื้อมาโรงพยาบาลซื้อมาเพื่อจัดการในกระบวนการรักษาที่ทำให้คนไข้เจ็บตัวน้อยลง แล้วรักษาแบบมีประสิทธิภาพมากขึ้นทำให้ค่ารักษาพยาบาลมันแพงขึ้น นะครับ อันที่สามเขาบอกว่าคือการโยกย้ายความเสี่ยงแทนที่จะเก็บความเสี่ยงไว้เอง เพราะฉะนั้นทุกครั้งที่มีโอกาสไปวางแผนการเงินให้ลูกค้าก็จะบอกว่าอันดับแรกสิ่งที่คุณลูกค้าต้องทำคือการโอนถ่ายความเสี่ยงก่อนแล้วถึงมาจัดพอร์ตการเงินครับ จำเป็นต้องโอนถ่ายความเสี่ยงไปก่อนเพราะฉะนั้นมันเป็นการอุดรูรั่วทางการเงิน โดยการใช้ประกันชีวิต เรานึกภาพว่าเราจะเก็บน้ำใส่ตุ่ม เราคงต้องไปสำรวจว่ามันรั่วตรงไหนก่อนจริงไหมครับ แล้วก็จัดการอุดรูรั่วมันแล้วค่อยสะสมน้ำเอาไว้ใช้ในหน้าแล้ง นี่คือหลักการของการประกันที่เป็นการอุดรูรั่วทางการเงินทำให้ระบบการเงินยังคงเดินไปต่อแม้ว่าความเสี่ยงเกิดขึ้น นะครับ เรามาดูนะครับ เราก็พบว่าราคาป้องกัน ถูกกว่าราคาแก้ไขแน่นอน ดูตัวอย่าง เวลาไปเจอลูกค้าผมมักจะบอกเขาว่าพี่โชคดีวันนี้ได้คุยกันเพราะเราจะได้จ่ายราคาป้องกัน ยังไงราคาป้องกันก็ถูกกว่าราคาแก้ไขเพราะวันหนึ่งเกิดเกิดความเสี่ยงขึ้นเขาจำเป็นต้องจ่ายราคาแก้ไข วันนั้นหมอเรียกเท่าไหร่ก็ต้องจ่ายใช่ไหม เราดูนะครับถ้าผมซื้อ ยี่สิบ พี